ถึงแล้วครับ เป้าหมายของเราไดแรกของวันนี้ที่ไหนคะ เกาะหมานะครับ นี่เกาะหมานะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดำดูปลากันนะครับ ถึงแล้วนะครับ เกาะหมานะครับ เป็นจุดแรกที่เราจะดำน้ำกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าใต้ทะเลของเกาะหมา มีปลาอะไรให้เราดูบ้างนะครับ เมื่อทุกคนลงมาถึงพื้นทรายแล้วครับ ก็ดำกันเลยนะครับ พื้นทรายของเกาะหมาวันนี้ นะครับ ก็ต้องดูสมาชิกนะครับว่าครบลงมาหรือเปล่านะครับ ของผม แล้วก็แฟนนะครับ แล้วก็นักดำน้ำที่ร่วมทริปอีก2คนนะครับ รวมครูด้วยนะครับ ก็ทั้งหมด5คนนะครับลงมานะครับ ก็ต้องรอกันนะครับ อันนี้ผมก็รอน้องอีกคนหนึ่งลงมา เพราะเขาลงช้าหน่อย นะครับ มาถึงพื้นทรายแล้วครับ เราก็มองหาปลากันเลย นะครับ การมองหาปลาก็พยายามมองไปที่แนวหินปะการังครับ ที่ว่ายไปว่ายมาก็ ตัวแรกที่เราเจอก็คือปลาผีเสื้อครีบยาวครับว่ายมา1คู่เลยครับ แหมเป็นการต้อนรับที่น่ารักมาก เจ้าปลาสลิดหินที่หลบไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือปลาสลิดหิน หลังสีน้ำเงินนะครับ หรือ Blue Back Damsel นั่นเองครับ หลบไปเร็วมากเลย ไปกันต่อเลยนะครับ ว่าจะเจอปลาอะไรมั่ง ปลาที่ว่ายรอบๆตัวเราก็คือเป็น Family ปลานกขุนทองนะครับ ปลานกขุนทองก็จะเป็นตัวที่ยาวๆ แล้วก็ชอบว่ายไปว่ายมานะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ ปลานกขุนทองเขียวพระอินทร์นะครับว่ายผ่านเราไปนะครับ
Wow.
เราก็ไถทรายไปเรื่อยๆครับ ปลาที่โฉบไปเมื่อกี้ก็คือปลาตาแหงนนะครับ ตัวยาวๆเหมือนกันนะครับ แต่อยู่ที่ทรายนะครับ เราก็มาสำรวจตรงปะการังนะครับ นี่เราเห็นตัวอะไรหลบไปด้านหลังนะครับ อ๋อเนี่ยแหละครับที่ผมบอกว่าปลาสลิดหิน blue black นะครับ damsel นะครับ หลบไปแล้วครับ ก็ไอตัวนี้ก็พบได้ถึงอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ปาเลาโซโลมอนนะครับ ก็ในอ่าวไทยน่าจะไม่เจอนะครับ มาเจอที่อันดามันนะครับ และไอตัวดำๆเมื่อกี้นี่ครับก็คือปลาสลิดหินนะครับ ตัวดำๆที่มีจุดขาวๆนะครับ ปลาสลิดหิน3จุดครับ ตอนเด็กๆเนี่ยเขาจะจุดชัดมากเป็น3จุดนะครับ พอโตเนี่ยจะเหลือข้างละจุดนะครับ ก็อาศัยอยู่ในสังเกตครับเขาจะอาศัยรวมกลุ่มในปะการังที่มีพิษนะครับปะการังไฟแล้วก็ดอกไม้ทะเลที่ใกล้ๆปลาการ์ตูนครับ ส่วนกองนี้ก็จะเห็นหลายตัวทีเดียว เราเอากล้องมุมต่ำลงไปที่พื้นนะครับ ก็จะเห็นปลาสีฟ้าๆนะครับ มันคือปลาสลิดหินฟ้าหางเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่เป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็อาศัยอยู่ในแนวปะการังความลึกประมาณ 2-10 เมตรเลยนะครับ ชอบอยู่ตามพื้นทรายหรือกองหินปะการังนะครับ ก็จะฝูงขนาดเล็กครับ 4-6 ตัว อันนี้ฝูงใหญ่ทีเดียวครับ สังเกตนะครับ กองปะการังเนี่ยจะมีดอกไม้ทะเล แล้วก็มีปลาการ์ตูนนะครับ แล้วก็มีปลาสลิดหินนะครับ ที่อาศัยอยู่ในกลุ่มเล็กๆนะครับ เหมือนจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่สามารถดูทั้งได้ทั้งบนยอดปะการัง ดอกไม้ทะเล แล้วก็พื้นทรายเลยครับ ก็จะมีปลาประมาณนะครับ กลุ่มปลาสลิดหิน ปลาการ์ตูนนะครับ อยู่ จากนั้นเราก็ตีขาตามครูไปเลยครับ เกาะหมานี่คือน้ำใสนะครับวันนี้ ก็เป็นแนวปะการังหินนะครับ ก็ใครมาเที่ยวเกาะลันตานะครับ ก็สามารถมา free dive หรือมา snorkeling นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเรียนสกูบ้ามาก็เป็นแหล่งดำน้ำใหม่ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักครับ แนวหินแถวนี้ก็จะรอบๆก็น้ำใสนะครับ เราก็ว่ายไปนะครับ คือดอกไม้ทะเลก็เยอะนะครับเม่นทะเลก็เยอะนะครับ เรามาดูไอ้ตัวนี้เหมือนเดิมครับ รวมกันปลาสลิดหินหลังฟ้านะครับ คือชื่อภาษาไทยมันก็ไม่มีครับไอตัวนี้ ก็สวยทีเดียวน่ารัก แล้วก็ฝึกการถ่ายรูปครับ เลนส์มาโครก็ต้องเตรียมมาเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบสายตัวเล็กนะครับ ในการดำน้ำครั้งนี้ก็สายมาโครก็มาหลายท่านเลยนะครับ ก็ เราก็ได้รู้จักคนที่มีชื่อเสียง ในการถ่ายรูปใต้น้ำนะครับ หลายคนทีเดียวนะครับ ที่เขาใช้ไฟฉายไปนั่นก็คือสัตว์ตัวเล็กๆนะครับ พวกนูดี้นะครับ ลูกทากนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับ การดำน้ำแรกๆเนี่ยก็ควรจะ ใช้อุปกรณ์ให้เป็นนะครับ เดี๋ยวจะสัมผัสปะการังไปนะครับ เราก็ว่ายมาตรงนี้ก็จะ เห็นปลาพยาบาลว่ายโฉบไปนะครับ เราก็มาที่กออะนิโมนีนะครับ กอ ดอกไม้ทะเลฐานม่วงครับ เราก็จะเห็นตัวนี้ครับ เจ้าปลาการ์ตูนสกังนะครับ ไอตัวเหลืองๆที่ว่าย3ตัวนี่ครับ สวยมากเลยครับ เขาเรียกว่าปลาสลิดหิน กลมสีทองครับ แหมสวยมากครับ เจ้าปลากระพงก็ว่ายแทรกไป เฮ้ย นี่มันสวยมากเลย ผมชอบมากตัวนี้ คือตัวมันจะกลมและเหลืองทองมากเลยครับ นะครับ เป็นปลาที่แบบ สวย แล้วก็อยู่ระดับความลึก 10-15 เมตรนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ เหลืองเลยครับ แล้วก็ทรงเขาดีมากนะครับ กลมๆนะครับ Golden Damsel นั่นเองครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียก เดี๋ยวเราต้อง ถ่ายรูปเขาให้ได้ครับ แต่เขาว่องไวนะครับ ผมก็หนีเข้าไปนะครับ ต้องตามคณะให้ทันนะครับ อย่าไปหลงถ่ายรูปปลาจนเพลินจนตามคณะไม่ทัน มาดูตัวนี้ครับ เหลืองเหลืองเหลืองเหมือนกันครับ อยู่เป็นกลุ่มนะครับ เป็นกระพงเหลืองเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกัน ปลากระพงเหลืองนี่เขาก็จะว่าย รวมฝูงกับปลาทรายครับ เนี่ยเจ้าตัวแดงๆนี่ก็คือปลากระลังนะครับ ตัวสีแดง ปลาทรายนะครับขาวๆด้านหลังนะครับ เราก็พยายามซุ่มๆนะครับ คานต่ำเข้าไปใกล้ๆครับ จะได้เห็น กระพงเหลืองนะครับ แล้วก็กระพงจุดนะครับ ก็เป็นปลาฝูงที่อยู่ที่เกาะหมานี้นะครับ นี่ครับ ว่ายหลบไปตรงนั้นครับ เราก็เห็นเชือกอะไรสักอย่างหนึ่ง พอมองไป อ้าว เป็นรอบเก่านะครับ เป็นรอบที่ชาวประมงมาทิ้งไว้นะครับ รอบเก่า เราสังเกตข้างในมีสัตว์ที่นอนอยู่นะครับ มันคืออะไร ต้องเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ขอซูมหน่อยครับว่ามันคือตัวอะไร เหมือนก้อนหินเลย ปลาปักกระเป้าหรือเปล่า ไปดูใกล้ๆไม่ใช่ครับเป็นปลาหมึกครับปลาหมึกกระดองครับ เขาก็จะพรางตัวตรงพื้นของรอบเลยนะครับ เป็นปลาหมึกกระดองที่ซุ่มนะครับน่าจะซุ่มหาเหยื่อตรงนี้ครับหรือเขาก็นอนพักครับ เขาก็พยายามพรางตัวครับยังไงผมว่าไม่รอดสายตานักดำน้ำครับเห็น ครับ จากนั้นครูให้ไปทางนี้ครับ ดำตามกันไปเลย ก็ ดูกระแสน้ำครับจากหนวดของดอกไม้ทะเลครับว่ามันเริ่มแรงแล้วครับ ตัวนี้นีโม่นะครับ ปลาการ์ตูนส้มขาวของเรา นะครับแส้ทะเลกระดิกอย่างเงี้ยเลยครับรู้ว่าน้ำเริ่มมีกระแสแล้วครับ ตรงปลายเกาะนะครับ ว่ายมาเรื่อยก็จะเห็นกลุ่มปลาทรายนะครับปลาทราย แล้วก็กลุ่มปลากระพงเหลืองครับ ปลาทรายที่เราเห็นนะครับเขาเรียกปลาทรายขาวแถบโค้งครับ มันจะมีด้านแถบขาวอยู่ด้านหลังนะครับก็อยู่เป็นฝูงนะครับ ส่วนเจ้ากระพงนี้ก็สวยทีเดียวครับ เจ้าปลากระพง ลาย5แถบนะครับ ก็คือมันจะเป็นลายเส้นของเขาครับ5แถบเลย จากนั้นเราก็ตีขาครับ ผ่านฝูงปลาทราย ปลานกขุนทองตัวนี้ก็ ไม่รู้แต่ต้องดูครับว่ามันเป็นพันธุ์อะไร เราเห็นรอบใหญ่มากเลยครับ มันก็เป็นรอบเก่าครับข้างในก็มีปลาอะไรนะว่ายอยู่ข้างในเข้าไปดูใกล้ๆกันครับ เป็นฝูงปลาเลยครับด้านนอกที่ว่าย ไปก็ โหมีปลาข้างในเยอะเลยครับ เป็นปลาเทวรูปนะครับ เป็นปลาเทวรูปเยอะเลยครับตื่นเต้นมากเลยครับผมเจอรอบนี้ก็ เยอะมากเลยครับแล้วก็ปลานกแก้วอยู่ข้างใน นะครับ เป็นปลาสวยงามทั้งนั้นเลยครับอยู่ในรอบนี้ ก็ เราก็อยากจะช่วยมันนะครับ เป็นรอบเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็สภาพก็ไม่เก่ามาก แต่ว่าเป็นเขตอนุรักษ์นะครับในเขตเกาะหมานี่ครับเพราะว่าเขามีการวาง เรือจมไว้นะครับก็จะเป็นเขตอนุรักษ์ แล้วก็ อดใจไม่ไหวครับก็ต้องช่วยมันนะครับ อาจจะไม่ถูกต้องหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ารอบเขาทิ้งไว้แล้วก็เพื่อจะมาเอาตอนหลังหรือเปล่า แต่ว่าน้องก็อยากจะช่วยครับน้องที่ดำน้ำด้วยกันก็ คงไม่มีดราม่านะครับก็ เป็นปลาที่สวยงามครับไม่ได้ปลากินได้ครับถึงจับไปปลานกแก้วก็ผิดอยู่ดีครับเพราะว่าอยู่ในเขตสงวน ก็จำเป็นต้องช่วยมันนะครับ ก็ มันก็รู้นะครับว่ามีคนมาช่วยมันก็ พยายามหาทางออกครับ สุดท้ายมันก็เห็นประตูที่น้องเปิดนะครับก็ออกไปครับ นะครับปลานกแก้วออกไปก่อนเลย 2-3 ตัว คือใจหนึ่งก็ไม่อยากช่วยอีกใจหนึ่งก็สงสารนะครับก็ ต้องช่วยครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่อนุรักษ์ครับ คือถ้าเกิดรอบนี้ไปอยู่ในเขตออกไปอีกก็คงจะได้ปลาตัวใหญ่กว่านี้ครับคงไม่ได้ปลาทางแนวปะการังครับมันกินไม่ได้ครับ ส่วนปลานกแก้วมันก็ ช่วยระบบนิเวศครับ คือมีดราม่าเรื่องปลานกแก้วมาเยอะมากนะครับในทะเลไทยนะครับ เราก็ต้องตัดสินใจครับก็ต้องขอโทษชาวประมงด้วยนะ แต่ว่าอ่ะตรงนี้มันยังมีปลาติดอีกตัวหนึ่งผมก็ ยังไงดี เป็นปลาพวก ปลากระพงเล็กๆครับผมก็เอามือ จับไปมันก็ติดครับ ปล่อยไว้คงตายแน่ครับ ก็พยายามอยู่พักใหญ่ครับดึงเข้าดึงออก พยายามดึงโอ้โหถ้าเกิดดึงย้อนกลับไปเนี่ยเนื้อฉีกแน่ครับ ผมก็ทำให้มันรีบที่สุดนะครับ แต่ลวดตรงนี้มันเป็นลวดแบบกรงนกอะครับมันไม่ได้ตัดครับมันต้องแบบ มันตัดเขาไม่ได้ครับเราไม่มีเครื่องมือมาตัดลวดครับ เราก็ต้องช่วยมันครับ จนได้ครับหลุดจนได้ครับก็ ยินดีกับ แฟนนะครับ แต่ก็รู้สึกว่า ก็ดีใจครับได้ช่วยปลานะครับก็ มาดูปลากันต่อเลยครับปลาตัวเล็กๆใต้ทรายนี่ก็ เป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> ว่ายไปแล้วน่าจะเป็นปลานกขุนทองครับ ตัวนี้ก็สลิดหิน3จุดนะครับ ไอตัวนี้สิหลบๆโผล่ๆนี่ ต้องดูครับว่าปลาอะไร สลิดหินเหมือนกันครับแต่ขี้อายมากกว่า อ้าวผุดผุดโผล่นะครับพอเราเข้ามาใกล้ก็หลบ มันคือปลาสลิดหินคอดำนะครับ ก็จะอาศัยอยู่เนี่ยครับ กระจายทั่วไปหาไม่ยากครับ ก็จะรวมฝูงอยู่ในปะการังเขากวางบ้างครับ ไอตัวที่เยอะหน่อยนะครับตัวดำๆก็ สลิดหิน3จุดนะครับไอตัวที่หลบไปหลบมาก็คือสลิดหินคอดำนะครับ สงสัยขี้ใครจะเยอะเลยเรียกคอดำนะครับขนาดเขาก็ประมาณ6เซนนะครับ เล็กกว่าปลาสลิดหิน3จุดซึ่งมีขนาด14เซนเลยนะครับไอตัวดำนี้ ก็อาศัยอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ เขาตัวเล็กกว่าครับคอดำเขาก็หลบลงไปข้างล่างได้ แต่ไอ้3จุดนี่เขาโตจนถึง14เซนเลยครับเขาตัวใหญ่กว่า ตรงนี้เขาก็ลานสเคปดีนะครับเขาก็หลบอยู่นะครับ พยายามไล่กันนะครับ ไล่กันระหว่างคอดำกับ3จุดครับ คือรูปทรงเขาคล้ายๆกันนะครับ เป็นแบน นะครับ น่ารักมากเลย นะครับสังเกตนะครับแนวปะการังจะมีดอกไม้ทะเลมีปะการัง นะครับแล้วเขาก็จะอาศัยอยู่ไม่ห่างจากแนวปะการัง ดังนั้นแนวปะการังเป็นที่หลบภัยครับ เขาเจอปลาใหญ่เขาก็หลบตอนกลางคืนเขาก็จะนอนในนี้แหละครับเขาก็นอนเงี้ยเพื่อความปลอดภัยปลาใหญ่ก็ไม่สามารถ มา จับเขาไปกินได้นะครับ รอบๆนั้นด้านล่างก็จะมีปลาสลิดสีฟ้านะครับสลิดหินสีฟ้าหางเหลืองนะครับ ก็เป็น ชุมชนเล็กๆนะครับของกลุ่มปลาสลิดนะครับ ในระหว่างเมตรคูณเมตรนะครับก็จะมีปลาสลิดหลายพันเลยครับ ไอ้เจ้านี่ก็ปลาตาแหงนนะครับเขาจะหากินซุ่มๆนะครับ เจ้าปลาตาแหงนนี่ครับ นะครับเขาจะอยู่รวมกันนะครับเรานับได้ปลาสลิดใน เมตรคูณเมตรนะครับก็จะมีปลาสลิด3ชนิด4ชนิดเลยครับ ไอ้ตัวนี้ครับอันตรายนะครับ ดาวหนามมงกุฎคือมีนักดำน้ำทริปนี้โดนมาครับ ก็ปวดทีเดียวครับใครแพ้ก็อาจจะอันตรายได้ อย่าเข้าไปใกล้เลยดีกว่า เราก็ว่ายตามมันไปครับ ครับเราก็จะเห็นฝูงปลาที่เราปล่อยไปเมื่อกี้ครับ เทวรูปครับ ก็วนมาดูมุมนี้ครับก็จะเจอ ไอ้เจ้าสลิดหิน3จุดเหมือนเดิมครับตัวดำๆข้างใต้ก็มีสีฟ้าๆนะครับก็เป็นปลาสลิดหินอีกพันหนึ่งนะครับ ไอ้ตัวนี้คือปลาสลิดหินสีฟ้าเขียวนะครับ ก็ จะคล้ายๆปลาสลิดหินหางผิวนะครับ อาศัยอยู่1 ถึง 16 เมตรนะครับก็อาศัยรวมกันนะครับกับ เจ้า3จุดนะครับเนี่ยสีฟ้านะครับ เจ้าดัมเซล3จุดนะครับ ก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปในดอกไม้ทะเลหรอกครับ มันอาศัยอยู่ใกล้ๆแต่ไม่กล้าเข้าไป มองไกลๆนะครับก็จะเห็น เป็นฝูงเลยเจ้าดัมเซล3จุดเนี่ย ไอ้เหลืองๆนี่ก็คือปลาอมไข่นะครับ ปลาอมไข่สีเหลืองๆคือเขาหลบตรง หนามของเม่นทะเลนะครับ ก็ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ครับ ในกลุ่มนี้ก็หลบอยู่ใต้อนิโมนีครับ แต่ก็ต้องเสี่ยงนะครับในการหลบภัยถ้าเกิดเผลอว่ายเข้าไปในดงอนิโมนีก็จะเป็นอาหารเขาเลยครับ การหลบภัยของเขาก็จะต้องระวังตัวครับอยู่ในฐานดอกไม้ทะเลฐานม่วงก็ปลอดภัยครับ เม่นก็ปลอดภัย เจ้าดอกไม้ทะเลเนี่ยครับก็อย่าเข้าไปใกล้นะครับมันมีเข็มพิษอยู่ตรงปลายเลยนะครับ แต่เจ้าเนี่ยก็อาศัยดอกไม้ทะเลครับไม่เข้าไปอยู่ข้างใน นะครับเรามาซูมกันดอกไม้ทะเล ว่าแต่ละกอเนี่ยเขาจะมีเจ้าของหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นปลาการ์ตูนนะครับ เจ้า อินเดียแดงของเรานะครับ สังเกตนะครับเจ้า สีดำๆนี่ครับก็คือ ปลาสลิดหิน3จุดเขาจะอยู่ข้างใต้ครับไม่ไปยอมไปโดนหนวด เพราะมันเป็นพิษมากครับ นะครับถ้าเกิดตัวเล็กหน่อยเขาก็จะหลบอยู่ใน ปะการัง เขากวางนะครับ สังเกตนะครับจุดเขาจะเยอะนะครับ3จุดเลยตัวเล็กนะครับ ตัวใหญ่ก็จะเหลือแค่2จุดนะครับ ส่วนใหญ่สุดก็ยาวถึง14เซนเลยนะครับเจ้า3จุดนี้ครับ นะครับตัวนี้วัยรุ่นก็เหลือ2จุดแล้วครับแต่ตัวดำมันเข้มอยู่ครับ ยิ่งโตเขาจะยิ่งสีซีดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไซส์เล็กนะจุดเขาจะมี3จุดเลยนะครับ ก็เป็นปลาที่น่ารักมากครับอยู่ในแนวปะการัง ผุดๆโผล่ๆอยู่ตรงปะการังเนี่ยครับ คือก็ถูกนำจับไปเลี้ยงเหมือนกันนะครับเป็นปลาสวยงามในตู้ครับ ก็ ปะการังเขากวางกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะมีปลาที่อาศัยทั้งอาศัยหลบภัยกับอาศัยหากินครับ ข้างในก็จะมีพวกปลาบูหรือกุ้ง หรือปูตัวเล็กครับหลบภัยอยู่นะครับในกอปะการัง กอหนึ่งก็จะมีนะครับช่วยกัน หลบภัยหากินนะครับอยู่ในกอเดียวกันนะครับ จากนั้นเราก็มาพบเจ้านี่ครับปลาไหลมอเล่ ลายเกล็ดหิมะนะครับ หรือ Snow Face Moray นะครับ เจ้านี่ก็ตายแล้วนะครับ ไปเผลอไปกินเบ็ดเข้าแล้วก็มาช่วยไม่ทันนะครับ ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าครับเจ้ามอเล่ จากนั้นเราก็มาเจอรอบอีกรอบนึงครับก็มีปลาใหญ่อยู่ข้างในหลายตัวเลยครับ เจ้านี่ก็ขี้ตังเบ็ดนะครับ ว่ายวนอยู่ แล้วก็มีปลาสลิดทะเล ตัวแบนๆนี้ก็คือปลา วัวหางพัดนะครับ ซึ่งเป็นลายสีฟ้าสวยมาก ตัวใหญ่สุดก็ประมาณ110 เซนติเมตรเลยนะครับ ก็อยู่ในรอบนี้แต่ก็ไม่ได้ช่วยนะครับรอบนี้ ก็ ให้เขา ชาวประมงเขา ลองกู้ขึ้นไปบ้างครับ แต่รอบแถวนี้ก็จะไม่มีเชือกผูกนะครับก็เหมือนว่าเป็นการลักลอบนะครับ แถวเกาะหมานี่ก็จะมีเรือจมนะครับ แต่ก็ทุ่นเรือจมก็จะไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ทั้งรอบทั้งเรือจมก็จะไม่เห็นเลย การดำน้ำเกาะหมาในไดแรกนี้ก็ต้องขอจบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูได2กันนะครับว่า จะเจอปลาอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ